สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกๆคนค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ได้หยุดไป1สัปดาห์ทบทวนเนื้อหาวิชาภาษาไทยกันบ้างไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเนื้อเรื่องของคำควบกล้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งเนื้อหานี้นะคะเราจะใช้เรียนกันทั้งสัปดาห์กันเลย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ไม่ลืมที่จะนำคำพื้นฐานมาฝากนักเรียนกันค่ะ เรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สวิก สังเกต สังขยา สัปดาห์ สัมพันธ์ สามารถ สาร สาหัส สาเหตุ สำเร็จ สูตร เสิร์ฟ เสมอ เสริม หง หนาม หมก หมวด มัด หย่อน เรามาเข้าสู่เนื้อหาของเรากันค่ะ คำควบกล้ำนะคะ ก็คือคำที่พยัญชนะตัวที่2เนี่ย เขียนเรียงติดกันค่ะนักเรียน อยู่ต้นพยางค์นะคะ แล้วก็ใช้สระตัวเดียวกัน เวลาที่อ่านออกเสียงเนี่ย เราก็จะกล้ำเป็นพยางค์เดียวกันค่ะ เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์นั้นเนี่ย ก็จะเป็นไปตามเสียงพยัญชนะตัวหน้านะคะ คำควบกล้ำเนี่ยจะมีอยู่2ชนิดค่ะ นั่นก็คือคำควบกล้ำแท้แล้วก็คำควบกล้ำไม่แท้นั่นเอง ทีนี้เรามารู้จักคำควบกล้ำแท้กันค่ะ คำควบกล้ำแท้นะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะ2ตัวค่ะ ร่วมสระเดียวกันนะคะ แล้วก็ออกเสียงพยัญชนะพร้อมกันทั้ง2ตัว ได้แก่พยัญชนะนะคะ ตัวรอ ตัวลอ แล้วก็ตัววอค่ะ ควบนะคะกับพยัญชนะตัวหน้านั่นเอง สำหรับวันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างคำนะคะ มาฝากเด็กๆด้วยนะ คำที่มีรอเนี่ยเป็นคำควบกล้ำเนี่ย ก็ยกตัวอย่างเช่น กรอนะคะ คำว่ากรอง เกรง กราบ ขอรอ ขรุขระ ขรัว ขรึง คอรอ ครับ ครู ครัว ตรอ ตราด ตรวจ ไตร่ตรอง ต่อมาค่ะ ปรอ ยกตัวอย่างคำนะคะ ปรุง ปราบ ประตู พรอ พราก พระ กระเพรา ฟรอ ฟรี พร้อม ฟรุตเค้ก อย่างการอ่านออกเสียงค่ะ คำที่มีรอ เป็นคำควบกล้ำ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า กราบ เวลาที่เราอ่านนะคะ เราก็จะสะกดอ่านแบบนี้ค่ะ ก รอ อา บ กราบ คำที่มีลอ เป็นคำควบกล้ำค่ะ กลอ กลม กลอง กลวง ขอลอ เขลา ขลาด ขลุ่ย คอลอ คลอง คลอเคลีย คล่องแคล่ว ต่อมาค่ะ ปลอ ยกตัวอย่างคำ แปลง ปลา ปลวก ผอลอ เผลอ แผลง ผลีผลาม พอลอ พลิก พลอย เพลง ยกตัวอย่างการออกเสียงค่ะ คำที่มีรอ เป็นคำควบกล้ำ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า กลอง เวลาที่เราจะอ่านนะคะ เราจะสะกดแบบนี้ค่ะ ก ลอ อ งอ กลอง คำที่มีวอเป็นคำควบกล้ำค่ะ ยกตัวอย่างคำนะคะ กว กวาง กวาด ไกว ขอวอ ขวา ขวาน แขวน คอวอ ควาย คว้า ความ ตัวอย่างการออกเสียงค่ะ คำที่มีวอเป็นคำควบกล้ำ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ควาย เวลาที่เราสะกดนะคะ เราก็จะสะกดแบบนี้ค่ะ คอ วอ อายอ ควาย 1นะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นทอทหารค่ะ พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือ ให้ออกเสียงทอรอ เป็นเสียงซอค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ทราย อ่านว่าทราย ซับ อ่านว่าซับ ทราบ อ่านว่าทราบ ข้อ 2 ค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นจอจาน สอโซ่ สอศาลา สอเสือ พยัญชนะตัวหลังเนี่ยเป็นรอเรือค่ะ ให้ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้านะคะ ยกตัวอย่างคำเช่นคำว่า เสร็จ อ่านว่า เสร็จ จริง อ่านว่า จริง ปราศัย อ่านว่า ปราศัย ไซ อ่านว่า ไซ เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เรียนได้ความรู้อะไรบ้างเอ่ย อย่าลืมเขียนบอกคุณครูในไลน์กลุ่มด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ